ดูดวงชาวราศีเมถุน งูเห่าหวงลูก ใครอย่ามาคิดร้าย อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะครับทำชีวิตให้ดีให้มีความสุข อย่าให้งูเห่าเข้าหวงลูก นะครับผม งูเห่าก็คือนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งต่างๆ วิญญาณต่างๆ หรือว่านะเพศตรงข้ามที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ลูกก็คือตัวท่านเองนั่นแหละ ใครคิดร้ายใส่ท่านจะพังพินาศ สิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับไป นะผมมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีเมถุน นกน้อยจะนงส่งมอบอำนาจบารมีวาสนาจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในดวงชะตามีดดาบปักลงมา การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การพัฒนาอย่างก้าวโดด นับ The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ มีดดาบปักตรงกลางใจ นะครับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะครับผมส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาส่งผลหนุนนำในโชคชะตาของท่านจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับ มันจะเกิดความฮึกเหิม มันจะเกิดความนับด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชู งูเห่าจะเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The World นะครับใครไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราสองถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำ นะผมจะมีข่าวดีเข้ามาตลอดชีวิตนะผมไม่ต้องห่วงจงทำจิตใจตัวเองให้ฮึกเหิมเข้าไว้ นะผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงแบบนี้นะครับเมื่อแสงดวงอาทิตย์ส่องแสงขึ้นมา ชะตาชีวิตจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแสงจากดวงดาวจะนำพาซึ่งความประสบเร็จ รับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะทำนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด นะครับการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ดวงแบบนี้นะครับจะทำอะไรก็รุ่งโรจน์จะทำอะไรก็รวยจะทำอะไรก็เฮงจะทำอะไรก็ปังการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาแล้ว นะครับผมการที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The Lover นะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา นับสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็น นะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานับสิบถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ปู่ฤาษีนับส่องแสงตะเกียงทองเพราะฉะนั้นจะทำอะไรมันมีโอกาสทองเข้ามาแล้วจะกลัวอะไรล่ะ ฮะจะกลัวอะไรล่ะในเมื่อมีของดีอยู่ในตัวนะครับผมนะครับด้วยชาวราศีเมถุนบุญกุศลวาสนามากให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปกลัวจงฮึกเหิมเข้าไว้ใครบางคนที่จิตตกจงลุกขึ้นมาอย่าไปกลัวนะครับผมสองมือสองเท้าท่านมีสองลูกตามีสองหนึ่งจมูกมีนะครับหนึ่งปากก็พูดออกไปเลยนะครับผมข้าพเจ้าไม่เคยกลัวใครนะครับสิ่งเดียวนี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะครับรับฟังดูดวงชาวราศีเมถุนต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆมากมายดวงดาวส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และพลังในการสื่อสารสูงแต่ก็ต้องระวังความไม่แน่นอนและการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปการใช้สติและความยืดหยุ่นจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ด้านการงาน ต้นเดือนคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นและมีไอเดียใหม่ๆมากมายเป็นช่วงที่เหมาะกับการนำเสนอความคิดสร้างสรรค์หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ความสามารถในการสื่อสารของคุณจะโดดเด่นทำให้สามารถโน้มน้าวเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาได้ดีอย่างไรก็ตามควรระวังการพูดหรือตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีเพราะอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในที่ทำงานได้ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในงานแต่ด้วยความฉลาดและความยืดหยุ่นของคุณจะสามารถปรับตัวและแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนซึ่งจะสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชา ปลายเดือนดวงด้านการงานจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ผลงานที่คุณทุ่มเทไว้จะเริ่มเป็นที่ประจักษ์อาจได้รับการยอมรับหรือโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งเป็นช่วงที่เหมาะกับการขอปรับเงินเดือนหรือเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆหากกำลังมองหางานใหม่ช่วงนี้มีโอกาสสูงที่จะได้งานที่ตรงกับความสามารถและความสนใจของคุณ ด้านการเงิน ต้นเดือนการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานพิเศษหรือโครงการใหม่แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยความกระตือรือร้นอาจทำให้คุณตัดสินใจลงทุนหรือซื้อสิ่งของโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีวินัยทางการเงิน กลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้ต้องระมัดระวังในการใช้เงินมากขึ้นแต่ด้วยความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะสามารถหาวิธีจัดการกับปัญหาทางการเงินได้ดีการทบทวนงบประมาณและหารายได้เสริมจะช่วยให้สถานการณ์การเงินดีขึ้น ปลายเดือนดวงการเงินจะเริ่มสดใสขึ้นอาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือผลตอบแทนจากการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนใหม่ๆควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการวางแผนการเงินระยะยาวในช่วงนี้จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายต้นเดือนคุณจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนสูงความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสื่อสารจะโดดเด่นเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำงานกลุ่มหรือนำเสนอผลงานคุณจะสามารถแสดงความคิดเห็นและโน้มน้าวผู้อื่นได้ดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นคุณอาจรู้สึกว่ามีงานหรือการบ้านมากเกินไปแต่ด้วยความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวคุณจะสามารถจัดการได้ดีการจัดลำดับความสำคัญและการวางแผนการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ปลายเดือนผลการเรียนของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดความพยายามและความคิดสร้างสรรค์ที่คุณทุ่มเทมาจะเริ่มมอให้ผลคุณอาจได้รับคำชมจากอาจารย์หรือได้คะแนนดีในการสอบเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนการศึกษาในอนาคตหรือการสมัครทุนการศึกษาความสามารถในการสื่อสารของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการนำเสนอตัวเองหรือโครงการของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายต้นเดือนยอดขายอาจจะดีขึ้นเนื่องจากคุณมีความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสื่อสารสูงทำให้สามารถดึงดูดลูกค้าและนำเสนอสินค้าหรือบริการได้อย่างโดดเด่นการทำการตลาดหรือโฆษณาในช่วงนี้จะได้ผลดี ช่วงกลางเดือนอาจพบกับความท้าทายบางประการเช่นการแข่งขันที่สูงขึ้นหรือความไม่แน่นอนในตลาดทำให้ยอดขายอาจไม่สม่ำเสมอแต่ด้วยความฉลาดและความยืดหยุ่นของคุณจะสามารถปรับกลยุทธ์และหาวิธีแก้ไขปัญหาได้การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ปลายเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอาจมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่หรือขยายตลาดความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสื่อสารของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเจรจาธุรกิจหรืออาการนำเสนอสินค้าบริการใหม่ๆแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนควรใช้ความระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนกระทันหันหรือความล่าช้าในการเดินทางควรเผื่อเวลาให้มากขึ้นและตรวจสอบข้อมูลการเดินทางอย่างละเอียดก่อนออกเดินทาง หากเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจความสามารถในการสื่อสารและการปรับตัวของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากคุณอาจได้พบปะผู้คนใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณแต่ควรระมัดระวังในการเจรจาหรือทำข้อตกลงใดๆควรอ่านรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนและไม่ตัดสินใจด้วยความรวดเร็วเกินไป สำหรับการเดินทางเพื่อพักผ่อนช่วงกลางถึงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมกว่าแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยโดยเฉพาะหากเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยการทำประกันการเดินทางจะช่วยให้คุณอุ่นใจขึ้น ช่วงปลายเดือนดวงด้านการเดินทางจะดีขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนเดินทางในอนาคตหรือหากมีการเดินทางที่วางแผนไว้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะราบรื่นและประสบความสำเร็จคุณอาจได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าประทับใจหรือได้พบปะผู้คนที่น่าสนใจระหว่างการเดินทาง โดยสรุปเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับทั้งโอกาสและความท้าทายความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสื่อสารของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหลายด้านแต่ก็ต้องระวังความไม่แน่นอนและการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและมีชีวิตชีวาสำหรับชาวราศีเมถุนดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งอิทธิพลอย่างแรงกล้าเสริมสอร้างความคล่องแคล่วทางความคิดความสามารถในการสื่อสารและความอยากรู้อยากเห็นคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและแบ่งปันความคิดของคุณกับผู้อื่น อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกถึงความรับผิดชอบและภาระหน้าที่มากขึ้นคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายในการจัดการเวลาและพลังงานของคุณให้สมดุลแต่สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสารและการเรียนรู้ร่วมกันพลังงานจากดาวพุธจะช่วยให้คุณสามารถแสดงความรู้สึกและความคิดของคุณได้อย่างชัดเจนและสร้างสรรค์นี่เป็นโอกาสที่ดีในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ค้างคาใจหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน คุณอาจรู้สึกอยากทำกิจกรรมที่กระตุ้นสติปัญญาร่วมกับคู่ของคุณเช่นการเรียนภาษาใหม่ด้วยกันการเข้าร่วมเวิร์กช็อปที่น่าสนใจหรือการวางแผนการเดินทางที่จะเปิดโลกทัศน์ของทั้งคู่กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความสนิทสนมระหว่างคุณและคู่ครอง อย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกถึงความรับผิดชอบในความสัมพันธ์มากขึ้นคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายในการจัดสรรเวลาระหว่างงานครอบครัวและความสัมพันธ์นี้เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสมดุลและวางหลักฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต ควรระวังการพูดจาที่อาจสร้างความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งแม้ว่าคุณจะมีความสามารถในการสื่อสารที่ดีแต่ก็ควรคิดก่อนพูดและรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองอย่างตั้งใจการเปิดใจและยอมรับมุมมองที่แตกต่างจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจในความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจความฉลาดและอารมณ์ขันของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณอาจพบคนที่ถูกใจในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการสื่อสารเช่นห้องสมุดคาเฟ่หนังสือหรืองานสัมมนา ดาวพุธจะเสริมความสามารถในการสื่อสารของคุณทำให้คุณสามารถสร้างความประทับใจแรกพบได้ดีอย่ากลัวที่จะเริ่มบทสนทนากับคนแปลกหน้าหรือแสดงความสนใจในคนที่คุณชอบเพราะความมีเสน่ห์ทางวาจาของคุณจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกลังเลหรือกังวลเกี่ยวกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่คุณอาจรู้สึกว่าต้องจัดการกับความรับผิดชอบในชีวิตให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดใจรับความรักแม้จะรู้สึกท้าทายแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและความปรารถนาในความรัก คุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีความรู้หรือประสบการณ์ที่น่าสนใจการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์แต่ควรระวังไม่ให้ความสัมพันธ์อยู่แค่ในระดับสติปัญญาเท่านั้นการเปิดใจและแสดงความรู้สึกจะช่วยให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์การอ่านหนังสือเกี่ยวกับความรักหรือการพูดคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับประสบการณ์ความรักอาจให้ข้อคิดที่มีค่า โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุนในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการสื่อสารที่ชัดเจนและการเปิดใจเรียนรู้จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขในความสัมพันธ์ใช้ความฉลาดและความอยากรู้อยากเห็นของคุณในการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับคนรอบข้างแต่อย่าลืมที่จะสร้างสมดุลระหว่างการใช้สติปัญญาและการแสดงความรู้สึกการผสมผสานทั้งสองสิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน